สรุปข่าวกิจกรรมของชาวสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2563 นางสุวรรณา ขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย เข้าร่วมกิจกรรมการประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 5/2563 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโนนหนำแท่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันสถาปนาจังหวัดอำนาจเจริญ 27 ปี จังหวัดอำนาจเจริญ และร่วมพิธีเปิดงานประเพณีฮีต 12 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี พ.ศ. 2563 ณ เวทีกลาง บริเวณศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ รับการตรวจราชการของนางวัชรี มากหวาน ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่ได้เดินทางมาตรวจราชการ รอบที่ 1/2564 พร้อมชี้แจงการดำเนินงานภายใต้นโยบายกระทรวงแรงงานปี 2564 รวมทั้งนโยบายเร่งด่วนของกรม และการดำเนินงานตามตัวชี้วัดของกรม โดยมีนางสุวรรณา ขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมเจ้าหน้าที่ในสังกัด ให้การต้อนรับและรับการตรวจราชการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุมพระมงคลมิ่งเมือง ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโนนหนำแท่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมพิธีมหามงคลร่วมศาสนา 3 ธันวา 2563 ร่วมใจภักดิ์น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพ่อแห่งแผ่นดิน ณ วัดสำราญนิเวศ พระอารามหลวง ตำบลบุง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ
สสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ใช้แรงงาน